สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ เจอกับอ้อนไข่ไข่อ้อนในช่วงอร่อยตามตรอก
ไข่อ่อน บอกเลยว่าจึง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 จึ
มาตลาดต้นสักนะคะ อยู่ที่แถวๆสนามบินน้ำนนทบุรี
ง ตอนนี้เราสองคนนะ list มาแล้วไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาคือเตรียมให้คุณผู้ชมให้แบบว่าดูปุ๊บสตาร์ทรถออกมาได้เลยแบบนี้
อยากจะน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะร้านแรกนี่เลยข้าวหมกไก่นั่นเองใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่ากับเมนูข้าวหมกไก่
มา ข้าวหมกไก่สักวัน
ไก่ทอดหาดใหญ่ที่ถูกต้องหน้าตาเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละคุณผู้ชมสีแล้วก็ต้องใส่หอมเจียว
เสียงดูแบบกรอบมาก
จริง
ได้ยินความแบบกรุบกรับแล้วร้านนี้ก็คือเป็นฮาลาลเลยนะคะสามารถแบบมากินได้
ค่ะ ข้าวเขาแบบไม่มีความแฉะเลยอ่ะมันมีความแบบมันกำลังดีเนาะเรียงเม็ดสวยมาก
จริง เขาเสิร์ฟเป็นข้าวหมกไก่มาพร้อมกับสับปะรดด้วยนะคะดูแบบน่ากินอ่ะ ขออนุญาตราดน้ำจุ้มนะคะ โอ้เป็นไก่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
ไก่ทอดทอดมาได้ดีมากๆไม่อมน้ำมันเลยคุณผู้ชมมีทั้งส่วนที่ได้เป็นของหนังแล้วก็ส่วนที่เป็นของเนื้อข้าวหมกเขาอ่ะคือเรียกได้ว่าเครื่องที่เขาหมกเนี่ยถึงข้าวทุกเม็ดเลยอ่ะ
ตัวน้ำจิ้มเขาก็จะให้ความแบบเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
เนื้อไก่ก็คือแบบแน่นๆไม่ได้ฉ่ำเกินไม่ได้แห้งเกินกำลังพอดีเลยค่ะ
confirm เลยค่ะว่าร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
ร้านข้าวหมกไก่บารอกัตนะคะตั้งอยู่ในตลาดต้นสักสนามบินน้ำนนทบุรีค่ะ
เปิดเวลา 10 โมงตรงนะคะจนไปถึง 3 ทุ่มตรงค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0618879246 ค่ะ
ใช่แล้วกินเมนูข้าวหมกไก่กันไปแล้วเดี๋ยวจะพาไข่ไปกินของทอดกันต่อเลยร้านอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอร่อยขนาดไหนมาดูกันค่ะ ร้านนี้เลยทอดฮับนะคะ
มีข้าวปลาแกะด้วย
ใช่
ขอเป็นข้าวปลาแกะข้าวกุ้งแกะได้ไหมคะได้ค่ะขอบคุณค่ะไปเราไปหาที่นั่งรอกันดีกว่า
พาคุณผู้ชมมาอร่อยกันต่อนะคะกับนี่เลยเมนูจากร้านทอดฮับนั่นเองค่ะ
ใช่อะ
อันนี้เป็นข้าวกุ้งแกะนะคะน้องคือแบบตัวใหญ่พอดีคำแบบทานได้กำลังดีมากๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะ
นี่เธอเอาน้ำจิ้มนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องแกะ
ทานพร้อมกับเครื่อง มือไม่ต้องเลอะกินได้เลยทั้งคำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมชิมกันดีกว่า
อุ้ยมันแบบพอดีคำมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้แอบดมก็คือกลิ่นดูแบบดีมากของไข่เป็นข้าวปลาแกะเป็นปลานิลด้วยนะคะอุ้ยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเนื้อปลาเขาจะเป็นแบบเนื้อปลาขาวๆฟูๆแบบนี้น่ากินมากให้ข้าวมาแบบไม่งกเลยนะ
ใช่
หอมแดงกระเทียม
ต้องชิมซีฟู้ด
ไป
ดีมากคุณผู้ชม
อืม
เมื่อกี้เนี่ยอ้อนกินตัวที่เป็นข้าวกุ้งแกะไปนะคะ
อืม
กุ้งเขาเด้งฟูแล้วก็ซีฟู้ดของเขามันจะมีความเผ็ดเปรี้ยวนำรสชาติแซ่บนะคะแต่ว่าไม่ได้มีความหวานจนเกินไปแล้ว
ใช่ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายปลาอันนี้ก็คือดีเลยเนื้อปลาข้างนอกเขาจะมีความกรอบข้างในเนื้อจะเป็นแบบนุ่มฟูแบบนี้เขาแกะมาดีด้วยไม่ค่อยเจอก้างเท่าไหร่คือตัวส่วนที่ไข่กินคือไม่มีก้างเลยแบบนี้กินง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ วันนี้อ้อนกับไข่เนี่ยได้มาลองร้านทอดฮับแล้วค่ะ confirm เลยว่าร้านนี้อร่อยมากร้านทอดฮับค่ะอยู่ในตลาดต้นสักสนามบินน้ำนนทบุรีค่ะ
อร่อยมาก เปิดเวลา 10 โมงตรงนะคะจนไปถึง 3 ทุ่มตรงค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0931939294 ค่ะ
เดี๋ยวร้านถัดไปนะจะพาไข่กับคุณผู้ชมไปร้านพาสต้าที่อยู่ในตลาดต้นสัก
ใช่หรอเราจะเป็นเด็กเส้น
ใช่ ไปค่ะ
ไปลองชิมกันจ้า
นี
มาแล้วจ้า
่
นี
น่าอีทมากเดี๋ยวพี่ไข่ก่อนเลย
่ อุ้ยดูสิคือให้มาเยอะมากและที่สำคัญคือก่อนหน้านี้แอบเดินผ่านร้านไปแล้วรอบนึง
ค่ะ อ๋อเหรอ
เราได้กลิ่นครีมหอมมากๆก็แบบว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นร้านดังของที่นี่
อ๋อ ค่ะ
โอ้เขาก็จะให้มาทางตัวเบคอนแล้วก็เป็นเห็ดแบบนี้นะคะ
อืม
ว้ายน่ากินมาก
โยะโยะ
อุ้ยน่ากินมาก
ค่ะ เป็นยังไงไหนเล่า Made my day แล้วเหรอไหนง่วงอะตอนแรกอะ
ตอนแรกง่วงๆคือเขาจะมีความหอมครีมมากๆนะคะจะมีความหวานมันแล้วก็กินคู่กับตัวพริกไทยดำคือเข้ากันเลยแล้วก็มีกลิ่นทรัฟเฟิลแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นกลิ่นแรงมากนะมันแบบเป็นกลิ่นที่กำลังกินง่ายกินคู่กับแบบตัวเบคอนตัวแฮมก็คือได้ความเค็มๆปลาแรมปลาแรมแบบเหมาะเข้ากันมาก
มาลองเมนูโรเซ่เกาหลีของออนบ้างดีกว่าสีหน้าตาดูดีมากนี่เขาบอกว่าเป็นเมนูเกาหลีเนี่ยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของโคชูจังด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วดูกุ้งเขาให้มาแบบมีทั้งกุ้งทั้งไส้กรอกนะคะ
เธอกินเสร็จแล้วเธอก็ลุกขึ้นเต้นนะ
ฮะเลยเหรอ
ใช่ น่ากินมาก ของเพื่อนมักน่ากินกว่าของเราเสมอ เป็นไง
ความรู้สึกเหมือนกินอาหารเกาหลีเลยอะ
หรอ
ได้กลิ่นของเครื่องแบบนี้ที่มีความเกาหลีอยู่ในนี้เลยนะคะแล้วก็ประกอบกับเส้นเนี่ยเขาจะลวกมาได้แบบมีความนุ่มกำลังดี
อ่า อืม
ตัวซอสพาสต้าเขาเนี่ยที่ผสมโคชูจังเนี่ย
อืม
มันยิ่งเข้าแล้วก็กลมกล่อมกันมากๆนิดนึงมีความแบบว่า
เผ็ดไหมเผ็ดไหม แซ่บ
แซ่บๆแต่ว่าเชื่อว่าเด็กๆทานได้
ๆอืม
นี่อ้อนกับไข่ก็ confirm เลยนะคะว่าร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
มากินกันมาลองกันนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนร้านนี้นะคะอยู่ในตลาดต้นสักสนามบินน้ำนนทบุรีค่ะ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงตรงนะคะจนไปถึง 3 ทุ่มตรงเลยสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0909729089 ค่ะ
เคยกินอะไรประหลาดสุดใน เคยไปฝรั่งเศส เอาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้เว้ยแต่ลักษณะมันน่าจะเป็นเหมือน อันทะ
อ๋ออันทะวัว
วัว สั่งไม่เป็นเป็นร้านดังมากเข้าไปกับแฟน แฟนก็พอฟังฝรั่งเศสได้นิดหน่อย เป็นอันเนี้ยหนึ่งจานแล้วเขาบอกว่าทุกโต๊ะสั่งหมด
เป็นกลมๆอ่า
ไอ้ฝรั่งโต๊ะอื่นก็แบบ โอ้เนี่ยนี่ the best you ต้อง you have to try อะไรอย่างเงี้ย
Amarin Tiwi.